สวัสดีครับ บ่าวสองลูกขอนำตารางการแข่งขันลีกวอลเลย์บอล รอบที่สอง สัปดาห์นี้มารายงานว่าวันนี้ ยี่สิบสาม พฤหัส ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีม เอ ไอ Paper Bank พบกับทีมฮุนได ฮิว สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ห้าโมงเย็น เอ ไอ Paper Bank พบฮุนไดฮิว วิภาวี ศรีทองเป็นทีมเยือนครับวันนี้นัดนี้ เธอจะพาทีมได้รับชัยชนะหรือไม่ติดตามเชียร์ติดตามชมและให้กำลังใจเธอกันมากๆ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ มีลิงก์แจกชมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วพบกันตามเวลา สวัสดีครับ